ฉันเป็นลูกชาวนาชาวนา ราคาต่ำ จึงมีแต่ชอกช้ำอดสู้สู้ใครไม่ได้ รักเราเคยมี บัดนี้เขาหนีเราไป เพราะความจนยากไร้ อับเฉาสาวไม่แล ฉันเป็นลูกชาวไร่ชาวไร่หัวใจ หม่น ชีวิตต้องอับจนหม่นมองต้องพ่ายแพ้ อยากมีคู่ใจ มีใครเข้ามาแล ขาดคนรักแท้ ชอกช้ำระกำใจ ไม่มียศ ไม่มีศักดิ์ ขาดคนรัก เพราะเรามันจนยากไร้ ไม่มีเงิน ที่จะให้ มีแต่หัวใจ ของชาวไร่ชาวนา ฉันเป็นหนุ่มลูกทุ่งลูกทุ่งเขามองผ่าน ใครเขาจะสงสารเห็นใจ คนไร้ค่า จะยากจะจน จะทนทำไร่ทำนา อยู่ไปตามประสา ลูกทุ่งมุ่งแต่ความดี ไม่มียศ ไม่มีศักดิ์ ขาดคนรัก เพราะเรามันจนยากไร้ ไม่มีเงิน ที่จะให้ มีแต่หัวใจ ของชาวไร่ชาวนา ฉันเป็นหนุ่มลูกทุ่งลูกทุ่งเขามองผ่าน ใครเขาจะสงสารเห็นใจคนไร้ค่า จะยากจะจน จะทนทำไร่ทำนา อยู่ไปตามประสา ลูกทุ่งมุ่งแต่ความ ดี
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนะฮะวันนี้นะครับผมได้มีโอกาสนะครับ มาที่อำเภอหนองเสืออีกครั้งนะครับ ตรงนี้เป็นตำบลอะไรนะพี่
เมืองบอน
ตำบลบึงบอนนะครับอำเภอหนองเสือจังหวัด Prathum Thani นะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็ได้รับเกียรติจากท่านเกษตรกรเจ้าของนาข้างหลังนะฮะได้มาพูดคุยกับผมนะครับก่อนอื่นต้องขออนุญาตให้ทางท่านเกษตรกรแนะนำให้ตัวให้กับท่านผู้ชมทางบ้านรู้จักครับว่าชื่ออะไรครับ
ชื่อสำราญ
คุณพี่สำราญนะครับนามสกุลอะไรครับ
จ้ะ สดสำอาง
สดสำอางนะครับ ตอนนี้ก็คือข้างหลังนี่เป็นนาพี่หมดเลย
จ้ะ
นะครับทำมากี่ปีแล้วครับนาเนี่ย นานไหม
ก็น่าจะ 4-5 ปีได้แล้ว
4-5 ปีได้แล้วนะครับก็ถือว่าเป็นอาชีพหลักเลยตอนนี้นะครับ
จ้ะ
เกษตรกรรมนะครับ ครับข้างหลังนี้ข้าวพันธุ์อะไรครับพี่
1,047
1,047
จ้ะ
อันนี้ข้าวเบาหรือข้าวหนักครับ วันนี้
หนัก
ข้าวหนัก
4 เดือน
4 เดือนนะครับ ครับนี่ก็คือ1,047นะครับเนาะข้างหลังนี้ก็คือเพิ่งใส่ปุ๋ยไป
จ้ะ จ้ะ
นะครับ แต่ว่า วันนี้ผมเนี่ยได้ขออนุญาตพี่เนี่ยได้ทดลองสินค้าตัวใหม่เป็นปุ๋ยน้ำนะครับ อินทรีย์เคมี SK999 นะครับ ก็แบ่งโซนกันนะครับ ฝั่งนี้นะฮะก็ใช้ปุ๋ยน้ำแทนปุ๋ยเม็ดไป
จ้ะ
นะครับ ส่วนที่เหลือก็ใช้ปุ๋ยตามปกติ นะครับ ปกติแล้ว รอบ2ของพี่เนี่ยใส่ปุ๋ยสูตรอะไรครับ ใส่รอบ2เนี่ย
ใส่แล้วสองมันก็อยู่ใน16อ่ะสุดเสมออะไร
16 16
15หรือจะเป็น15 มัน
อ๋อครับนะก็คือใส่รอบแรกมาแล้วใส่ปุ๋ยรอบแรกแล้ว
จ้ะ
รอบ2นี่ก็ใส่เหมือนเดิมใส่ปุ๋ยเหมือนเดิมแต่ว่าแยกกันมาลองปุ๋ยแบบชนิดน้ำบ้าง
จ้ะ แย่ จ้ะ
ครับ ก็นี่ผ่านไปก็7 วันแล้วครับพี่เนาะก็ ช่วยอธิบายหน่อยอย่างที่เราเห็นตัวนี้นะครับ มันแตกต่างจากการใส่ปุ๋ยแบบเดิมๆไหม หรือว่ามันเหมือนกันยังไงลองอธิบายให้ฟังหน่อยครับมันเป็นยังไงระหว่าง2อย่างเนี้ย
ก็ตอนนี้มันก็มองดูมันก็สีมันก็จะเท่ากัน
ก็ใกล้เคียงกันเหมือนเราใส่ปุ๋ยปกติทุกอย่าง
จะใกล้เคียงกับที่ใส่ปุ๋ยไปจ้ะ
นะครับ แต่วันนี้อย่าลืมนะฮะต้นทุนในการฉีดนะครับ เพราะว่าของเรามันราคาถูกกว่า
จ้ะ
นะฮะก็ถามอีกนิดนึงนะครับอย่างเงี้ยเห็นผลงานออกมาอย่างนี้แล้วเนี่ยถ้ารอบหน้าพี่ลงใหม่เนี่ยพี่อยากจะลองใช้แรกอ่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ
อาจจะลอง
คุณพี่เจ้าของนามากเลยนะครับ ที่
จ้ะ
ให้ข้อมูลมาค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ วันนี้ก็นะครับขอลาท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวไว้วันหน้านะฮะจะ กลับมาดูผลผลิตที่นี่อีกทีหนึ่งว่า มันได้เท่าไหร่นะครับ วันนี้ต้องสวัสดีท่านผู้ชมครับ
จ้ะ
ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้พบกับผมอีกครั้งนะครับทีมงาน SK99 จังหวัด Prathum Thani นะครับ วันนี้นะแปลงข้างหลังของเรานะครับ ได้ผ่านการใช้ SK999 แค่ครั้งเดียวนะครับ ตอนข้าวอายุ 40 วันนะครับ วันนี้ถึง ช่วงเวลาที่ต้องเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วนะครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับ ไปพบกับเจ้าของแปลงนะครับว่า เขามีความรู้สึก อย่างไรนะครับ ถึงการใช้ SK999 ปุ๋ยฉีดให้ทางใบนะครับในเรื่องของต้นทุนและเรื่องของผลงานที่เกิดขึ้น เดี๋ยวนะฮะข้างหลังนี้กำลังเกี่ยวกันอยู่เลยนะฮะเดี๋ยวไปพบกับท่านเกษตรกรพร้อมกันครับ ครับท่านผู้ชมครับเมื่อกี้สัญญาว่าจะพาท่านผู้ชมมาพบกับเจ้าของแปลงนะครับ ซึ่งตัวนี้มายืนอยู่ตรงนี้นะครับ สวัสดีครับท่านครับ ครับเดี๋ยวท่านช่วยแนะนำให้ท่านผู้ชมทางบ้านรู้จักนะครับว่าชื่ออะไรครับผม
ชื่อสำรวมอยู่สวัสดิ์
คุณพี่สำรวมอยู่สวัสดิ์นะครับ เป็นเจ้าของแปลงที่นี่นะฮะคุณพี่ครับ
ครับ
ที่ผ่านมาเนี่ยผมได้ขออนุญาตพี่เนี่ยมาทดลองนะครับทดลองฉีด SK99 นะครับ ปุ๋ยชนิดน้ำ EC เคมี
ครับ
ตอนนั้นเราฉีดช่วงอายุข้าวเท่าไหร่นะครับพี่
ก็ช่วงนั้นมาฉีดประมาณ30 วัน
ข้าวอายุ 30 วัน
ประมาณ30 วัน
นะครับปกติแล้วถ้าเป็นการใส่ปุ๋ยทางดินเนี่ยใส่รอบไหนครับเนี่ยอายุ 30 วันเนี่ย
30 วันก็คือเลยรอบหนึ่งมาแล้ว
เลยรอบหนึ่งมาแล้ว
อ่าฮะ
นะครับ ก็คือเรามาทดลองรอบ2นะครับ
เลยรอบหนึ่งมาแล้ว
วันนั้นเนี่ยเราไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลย
รอบสอง 5 วัน
ก็คือฉีดตัวนี้ไปก่อนนะครับ และทีเนี้ยนะฮะหลังจากฉีดแล้วปุ๊บเนี่ย สิ่งที่มันแตกต่างจากพื้นที่ที่เราใส่ปุ๋ยทางดินอย่างเดียวเนี่ยนะกับไอ้ตรงนี้ที่ฉีดตัวเนี้ยที่พี่มองเห็นด้วยตาเนี่ยมันมีอะไรบ้างครับพี่
ก็คือมันจะงามแต่ก็งามไม่ฉูดฉาดแต่งามถือว่างามที่พอจะไปได้
ครับ ไม่ชูชา ครับ ครับ แล้วที่ผ่านมาเนี่ยผมได้ยินมาว่าเกษตรกรว่าใส่ปุ๋ยทางดินแล้วปุ๊บเนี่ยใบมันงงมันอะไรเงี้ยมันอ่อนเงี้ยไอ้ตรงนี้เกิดขึ้นไหมครับที่เราฉีดตัวเนี้ย
ตัวนี้ไม่เกิด
ไม่เกิดมันเป็นยังไงครับพี่ไม่เกิด
ก็คือไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อย
งามแบบงามธรรมชาติ
ครับใบตั้งไหมพี่ตัวนี้
ไม่ตั้ง
ใบตั้ง
งามธรรมชาติ
นะครับ แล้วเรื่องหนอนเรื่องแมลงแล้วพี่มันชอบมากวนไหมถ้าใบตั้งแข็งแรงอย่างเงี้ย
นอน จริงๆแล้วถ้าข้าวใบตั้งนะหนอนแมลงจะไม่ค่อยมีนะ
ครับผม
มันจะไม่ค่อยมีปกติของมันนะแต่เกิดถ้างามใบงุ้มที่เราใส่ปุ๋ยทางดินเช่นปุ๋ยยูเรียอะไรเงี้ยมันจะงามจัด
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ นั่นถือมีแมลงแน่นอน
ที่ตัวนี้2 ไร่ที่ผมทดลองให้คุณพี่เนี่ยดีไหมพี่ผลผลิตออกมาดีไหมครับ
ถ้าถามผมว่าผมว่าดีๆทุกปีนะ
ดีกว่าทุกปี
ดีทุกปีเลยนี่ไม่พูดจริงนะไม่ได้มาเอาอะไรมานี่มันก็คือได้ดีทุกปีแต่ที่ว่า
ครับ ครับ เพราะว่าเราเพิ่งจะเอามาทดลองกันนะครับ
<laughs> เราเพิ่งจะครั้งแรก
ก็เอามาจากแลบเลยมาลอง แต่แค่ลองนะครับลองผิดลองถูกนี่ก็ได้ผลผลิตขนาดนี้แล้ว รอบหน้าพี่จะใช้ไหมครับ ตั้งแต่ครั้งแรกเลยข้าว 20 วันเลย
ก็น่าจะใช้นะเพราะว่า
ครับผม
<laughs> ก็เคยบอกว่าคุยกันแล้วว่าน่าจะเอาไว้ใช้
เพราะว่าอะไร ครับ ครับผม
ก็อาจจะ คือมันต้องมาทำกันเต็มๆอ่ะ
ครับ
เต็มรูปแบบ
ครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลเล็กๆน้อยๆนะครับ ประทับใจยกนิ้วหน่อยนะครับว่าผ่านไม่ผ่านวันนี้ครับ SK ครับผมครับผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูผลงานนะครับ
ผ่านครับ
ว่าเกี่ยวเสร็จได้กี่ตันได้กี่เกวียนได้กี่ถังเดี๋ยวพี่พาผมไปนะครับ
ครับ
ผู้ชมครับนะฮะตรงนี้นะฮะเราได้ทำการแบ่งทดลองไว้นะครับฝั่งนู้นใช้ปุ๋ยทาง ดินอย่างเดียวครับท่านผู้ชมวันนี้นะฮะที่ เจ้าของรถเกี่ยวเนี่ยเขาได้เกี่ยวข้างไว้ตรงนี้นะฮะเป็น แรงที่เราใช้ SK999 นะครับวันนี้นะครับผมนะครับจะพิสูจน์ให้ผู้ชมเห็นนะครับว่า ใช้แล้วเนี่ยไม่ใช่ว่าแตกกอดีอย่างเดียวนะครับ ผลลัพธ์ของเกษตรกรก็คือน้ำหนักและคุณภาพนะครับ ซึ่งจะทำให้กำไรเขามากขึ้น พอละพอ
เท่าไหร่ครับ3 ตันใช่ป่ะ
โอ้อันนี้พี่กาเท่าไหร่นะเฮ้ย
2 ตัน 70อ๋อก็นี่ข้าวเกือบเต็มเนาะ
ปกติแล้วอุ้มหนึ่งเนี่ยถ้าเรากะประมาณเป็นกิโลนะเท่าไหร่พี่กี่ตันกี่เกวียน
อุ้มเนี้ย
ครับผม
270แล้วแต่น้ำหนักข้าว
70 ถัง
270 ถังแต่เนี้ยเก็บเต็มอุ้ม ผมกะได้ไหมสักประมาณสัก
200ได้ไหม
240 ถังได้ไหมพี่ ได้นะฮะอันนี้เป็นคำยืนยันของพี่เจ้าของรถเกี่ยวนะฮะเพราะเขาดูข้าวได้เขารู้เลยเท่าไหร่พวกเนี้ย ประมาณ240 ถังนะครับ ผลงาน SK99 ครับวันนี้ยืนยันนะฮะตั้งแต่ปลูกยันเกี่ยวนะครับเขียวดีเขียวนาน
ที่
ผลผลิตดีครั้งเดียวครับตอนข้าว40 วันตอนนั้นก็คือไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยฮะ 2-3 เที่ยวมาเลยวันนี้นะครับ2 ไร่นะฮะ240 ถังนะครับอันนี้คำยืนยันจากเจ้าของรถนะฮะไม่ใช่ผมนะครับขอบคุณพี่มากครับวันนี้ครับผมครับ
เกือบเต็มกันเนาะ
เกือบเต็มอ่ะ เป็นไงล่ะพี่โอ้โหผลผลิตที่เราไปดูเมื่อกี้พี่ เจ้าของรถที่เขาเกี่ยวเขาบอกว่าประมาณไร่ละประมาณตันกว่าแต่ตอนนี้2 ไร่ก็ประมาณ2 ตันกว่า อย่างเงี้ยพื้นที่ตรงเนี้ยเคยได้ขนาดนี้ไหมพี่
ไม่เคย
ไม่เคยนะครับส่วนใหญ่เขาจะได้กันเท่าไหร่ต่อไร่ถ้าเป็นถังแล้วกันอ่ะ
โอ้ถ้า90นี่ก็หืดนะของตั้มมา
90 นี่ก็สุดๆละก็คืออัดปุ๋ยอัดยาเต็มที่เลยถึงจะได้ขนาดนี้
สุดๆแล้ว อ่า อ่า
แต่ว่าณวันนี้เนี่ยต้นทุนลดลงแน่นอนต่อไร่แต่ผลผลิตเพิ่มนะครับ
90
ที่เราไปดูตรงนี้ก็ประมาณอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่เขาบอกประมาณเมื่อกี้มันก็ยังไม่เต็มอุ้มดีนะครับนะเขาบอกว่าเต็มอุ้มเนี่ยประมาณ3 ตันแต่ตรงนี้นะฮะเลยครึ่งอุ้มขึ้นมาแล้วนะครับนั่นเฉลี่ยก็คือประมาณไร่ละ1 ตันนะครับเป็นอย่างต่ำนะครับวันนี้พี่ยืนยันให้ผมได้ไหมครับว่าผลงานตัวนี้เกิดขึ้นจริงๆ
จริงครับ
ครับผม
ผมว่ามันน่าจะใช้นะครับเพราะว่าครั้งแรกขนาดครั้งแรก
ครับผม ครับ
เราแค่ทดลองผิดทดลองถูก
ครับ
เรายังได้ดี
ครับ
แต่ถ้า ขอรอดูหนสอง
ครับ
เผื่อมันจะอะไร <laughs> มันจะอาจจะมาขึ้น
ครับผมครับผม
มากกว่านี้เราลองผิดลองถูกเรายังได้ดีผมยังได้ดีผมก็ยังเชื่อใจนะ
ครับครับ
ว่ามันน่าจะได้ดี
ครับยิ่งวันหน้าเนาะเราวันนี้ขวดขายออกมาแล้วนะครับ 1,900 บาทนะครับใช้กับข้าวเล็กถึง30 ไร่ข้าวโตประมาณ20 ไร่นะครับข้าวช่วง40 วันเหมือนของพี่นะฮะแต่วันนั้นเราลองผิดลองถูกกันยังได้ผลผลิตขนาดนี้ ครับนี่แหละฮะนี่คืออุดมการณ์นะครับและก็ความตั้งมั่นของทีมงานรักชาวนา Prathum Thani ภายใต้บริษัท K Marketing World นะครับที่อยากให้เกษตรกรเนี่ยต้นทุนมันต่ำลงแต่ผลผลิตมันต้องดีขึ้นนะครับซึ่งผลสุดท้ายแล้วเนี่ยเงินครับเหลือในกระเป๋าท่านเกษตรกร สามารถที่จะเอาไปเลี้ยงปากเลี้ยงท้องสร้างครอบครัวที่ดีคุณภาพชีวิตดีและที่สำคัญคือไม่เป็นหนี้อีกต่อไปนะครับวันนี้ผมต้องขอขอบพระคุณนะครับคุณพี่นะครับมากๆนะครับที่โอ้โหครับให้ความกรุณาผมในพื้นที่มาทดลองนะครับแล้วก็ติดตามผลงานมาตลอดนะครับแล้วก็มาจนถึงวันนี้วันที่แสดงผลลัพธ์อันที่แท้จริงนั่นคือต้นทุนลด กำไรเพิ่มผลผลิตดี โอกาสหน้านะครับผมนะครับทีมงานรักชาวนา Prathum Thani ภายใต้บริษัท K Marketing World ในผลิตภัณฑ์ SK99 ปุ๋ยอินทรีย์เคมีชนิดน้ำนะครับจะพาท่านผู้ชมไปพบกับหลายๆเคสหลายๆตัวอย่างเลยที่ว่าในจังหวัด Prathum Thani นะครับและก็ทีมงานอื่นๆทั่วประเทศเนี่ยได้ผ่านสื่อให้ผู้ชมได้เห็นนะครับวันนี้ต้องขอลาผู้ชมไปเพียงเท่านี้ก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ